สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันกับ Yaris Cross นะครับซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของค่าย Toyota นะครับโดยมีด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ไฮบริดที่ Toyota เขาถนัดอยู่แล้วนะครับ แน่นอนครับเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยจะมาพร้อมความประหยัดระดับ ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรขึ้นไปนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละออปชั่นเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Yaris Cross ครับ เริ่มด้วยตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Yaris Cross ตัวท็อปสุดนะครับ เป็น Premium Luxury นะครับ ก็จะมาพร้อมกับแน่นอนครับไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟสปอตไลท์แบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีพวกตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ รูปโฉมเขาก็จะออกแนวๆคล้ายๆ สไตล์เดียวกันกับรถ Toyota รุ่นอื่นนะครับ ที่จะมีกระจังหน้าที่เป็นทรงเหลี่ยมอย่างนี้นะครับด้านข้างนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นล้อนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเป็นยาง Blue Earth โยโกฮาม่านะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะ ล้อตัวนี้จะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับนี่มาหมอหมดนะครับกล้องรอบคันนะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับของเจ้า Yaris Cross เนี่ย ก็ถือว่าสวยงามเหมือนกันนะผมว่าเป็นรถขนาดที่กำลังดีนะผมว่ามันไม่ใหญ่เกินไปนะครับสำหรับตัว Corolla Cross อ่ะความรู้สึกผมคือผมคิดว่าเขาใหญ่ใหญ่เกินไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นครอบครัวที่ต้องใช้เดินทางหรือมีสมาชิกหลายๆคนนะครับก็ถือว่าโอเคเลยแต่สำหรับคนที่ต้องการรถที่มีขนาดย่อมลงมาหน่อยเนี่ยก็จะมีตัวคันนี้ครับเป็นตัว Yaris Cross นะครับซึ่งมาพร้อมกับนี่มีสัญลักษณ์ HEV ก็คือเป็น Hybrid นะครับ นะครับการตกแต่งตัวนี้ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อปนะครับด้านบนหลังคาเป็น panoramic นะครับมีครีบฉลามด้วยนะครับตัวนี้ก็มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกมาให้ด้วยที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะครับ อ่านะครับ และที่สำคัญนะครับตัวฝาท้ายตัวนี้เป็นไฟฟ้าด้วยนะตัวท็อปเป็นไฟฟ้าสามารถเตะได้นะครับถ้าเรามีกุญแจรีโมทเราสามารถเตะใช้งานได้เลยนะครับ ถ้ามองกันที่ตัวกระจกนะครับตรงนี้นะครับจะมีกล้องตรงกลางอีกนะครับนี่ นะครับที่ใช้กับระบบพวกกล้องรอบคันแล้วก็ระบบการทำงานต่างๆของตัวรถนะครับกล้องก็จะมีนี่ก็มีนะครับ นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนี่นะครับมีมาเพียบเลยนะครับมีกล้องนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ นี่นะครับ มีมาเพียบนะครับนี่กล้องนะครับเนี่ยกล้องหลังธรรมดาโตโยต้าก็ติดมาให้ด้วยนะครับเป็นออปชั่นเหมือนกันมั้งนะครับนี่นะครับ สำหรับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงบนนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกไฟส่องสว่างแล้วก็ไฟเบรกนะครับ ที่กระจกก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับดวงไฟหน้านะครับนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟโคมข้างในนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ในรุ่นกลางและรุ่นท็อป Luxury Premium นะครับจะมีตัวนี้มาให้นะครับจะมีตัวคล้ายๆราวหลังคามาให้ด้วยนะครับ เนี่ยในตัว Luxury Premium นะครับเขาจะเป็นตัวหลังคาดำมาด้วยนะครับ ก็ดูสวยงามนะครับแล้วก็ดูแตกต่างไปจากตัวธรรมดานะครับ แล้วก็มีตรงนี้มีตัดโครเมียมด้วยนะครับ และนี่ก็คือช่วงล่างด้านหลังนะครับของเจ้า Yaris Cross นะครับซึ่งเป็นแบบ torsion beam นะครับพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงครับส่วนด้านหน้านะครับจะเป็นอิสระ MacPherson strut สำหรับภายในซุ้มล้อนะครับก็เก็บงานมาใช้ได้เลยนะ เก็บงานมาใช้ได้เลยนะครับเก็บงานมาใช้ได้เพราะว่า เป็นการกรุด้วยพลาสติกตรงนี้นะครับแล้วก็มีการพ่น กันสนิมเป็นสีอีกทีหนึ่งนะครับเรียบร้อยอยู่เลยนะครับ ส่วนในล้อหลังนะครับก็จะมีการบุไอตัวฉนวนตรงนี้เหมือนกับเป็นกันเสียงกันอะไรไปในตัวด้วยนะ นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเลยแหละนะครับ ดูได้นะครับงานปกติแล้วบางคันเขาจะปล่อยเปลือยไปเลยนะนะครับ มาดูกันที่ภายในกันดีกว่านะครับภายในของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับเบาะที่เป็นทรง คล้ายๆกันของรุ่น Toyota รุ่นอื่นนะครับตัวตรงกลางที่เรานั่งสัมผัสเนี่ยจะเป็นคล้ายๆหนังเป็นรูๆนะครับพื้นตรงนี้จะเป็นแบบ two-tone นะหนังเป็น two-tone นะครับเป็นสีเทาเข้มกับสีเทาอ่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังรูๆเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการเดินด้ายสี ฟ้าๆนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นรถไฮบริดนะครับ ก้าวขึ้นมานั่งนะครับก็ถือว่า โอเคเลยนะนะครับตำแหน่งการนั่งตำแหน่งการจับพวงมาลัยนะครับ อารมณ์ของพวงมาลัยตรงโตโยต้าเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นอุปกรณ์พวกเครื่องเสียงต่างๆด้านขวาก็เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ตัวนี้มีมาให้นะครับปรับระยะได้ด้วยนะครับก็ เรียกว่าคันนี้มามาแบบจัดเต็มเลยแล้วกันหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับที่สามารถใช้งานได้คมชัดแล้วก็มีกล้องมองรอบคันด้วยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของ Toyota ก็คือพวกที่วางแก้วต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบคันนะครับตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้นะตรงนี้ไม่มีนะปกติ Toyota จะมีตรงนี้มาให้นะครับรุ่นนี้ไม่ไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็มีที่เก็บของอีกนะครับมีที่เก็บของอีกนะครับ อันนี้ก็คือแผงประตูของเจ้า Yaris Cross ตัว Premium Luxury นะครับ ตัวนี้จะเป็นบุ นุ่มนะครับ นี่ก็นุ่มนะครับ นี่ก็นุ่มนะเออนุ่มนะ โอเคเลย โองานใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุสีดำเงานะครับอ่านะครับ ก็ดูสวยงาม ดูพรีเมียมสมชื่อเขา ตรงนี้คือปุ่มควบคุมต่างๆ กระจกหน้าหลังนะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจกนะครับ ตัวล็อกนะครับ คันนี้นะครับจะได้เครื่องเสียง Pioneer มาด้วยนะ ตัวนี้ได้เครื่องเสียง Pioneer มาด้วยสำหรับตัวตัว Premium Luxury ตัวนี้นะครับ นี่ปุ่มควบคุมต่างๆ ตรงนี้ก็คือการ ปุ่มในการควบคุมพวกระบบขับขี่ด้วยนะครับ ปุ่มโหมด อี วี ปุ่มเปิดฝาหลัง แล้วก็ปุ่มพวกระบบการขับขี่ต่างๆ สามารถปรับตั้งแล้วก็ปิดได้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่านะครับ ภายในสวยงามอยู่นะนะครับ สวยงามอยู่นะครับ นี่นะครับคือหน้าจอของ Yaris นะครับ Cross ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าจอกลาง สิบ นิ้วนะครับ ก็สามารถกดใช้งานนะครับ ทัชสกรีนได้นะครับนี่นะครับ ก็ ลื่นใช้ได้อยู่นะนะครับลื่นใช้ได้อยู่ แล้วก็เป็นทั้ง Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ หน้าจอก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับสามารถดูค่าต่างๆของตัวรถได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและทางที่เหลือนะครับ เขาก็จะสามารถโชว์เป็นตัวเลขให้เราดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้ขับรถนะครับ เราก็เลยไม่เห็นหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ อ่า นี่ก็คือมีตัวเช็คลมยางให้ด้วยนะครับ ว่าล้อหน้าล้อหลังเป็นยังไงนะครับ ลมยางเท่าไหร่ตัวนี้มีมาให้นะครับ มีนาฬิกา มีอะไรมาให้นะครับ เนี่ยมีการเติมน้ำมัน มีการบอกด้วยนะครับ ว่าฝาถังน้ำมันน่ะอยู่ทางด้านหลังด้านซ้ายนะครับ ก็มีตำแหน่งให้ เพราะบางทีนะ เข้าปั๊มไปเอ๊ะบางคนบางคนอาจจะไม่ได้มีรถแค่คันเดียวนะครับ ก็อาจจะจะเออเหลืองหลงลืมไปว่าอ้าวตกลงรถเราเนี่ย คันนี้มันฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหนนะครับ ก็เป็นจอ แอล ซี ดี เต็มจอเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบ่งๆละ เดี๋ยวนี้เป็นเต็มจอเลย แสดงผลกันแบบเต็มๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านใน แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ตัวท็อปเนี่ยจะเป็น wireless charge ด้วยนะครับ มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือช่องเก็บของช่องวางแก้วนะครับ ที่ทาง Toyota ทำมาให้ ก็ถือว่ามีลูกเล่นนะ อันนี้ก็วางขวดนะนะครับ วางขวดได้ แต่ถ้าเป็น อ่าเป็นแบบเล็กหน่อยแก้วเล็กหน่อย เราก็สามารถกางตรงนี้ออกมาได้นะครับกางเนี่ยกางออกมาได้นะครับเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ให้นะครับอืมก็ถือว่าเออเป็นฟังก์ชันที่เล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่า เวลาใช้งานจริงนะถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบบุนุ่มเหมือนกันนะครับคอนโซลตรงนี้ยังเป็นพลาสติกอยู่เป็นพลาสติกอยู่นะครับ อืม นอกจากแผงประตูคอนโซลต่างๆนะครับจะเป็นวัสดุบุบนุ่มแล้วนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงที่เราเวลาเราขับผู้ขับขี่เนี่ย เวลาเราขับขี่เราจะพักเท้าอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วเราจะมีหัวเข่ามาโดนตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุบุบนุ่มอีกเช่นกันนะครับตรงนี้ก็ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราขับขี่เรื่อยล้าเนี่ยเราจะเอาขาพักไว้ตรงนี้แล้วขาเราเนี่ยเนี่ยหัวเข่าเราก็จะโยนกับตรงนี้ถ้าเป็นแข็งๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เรา ไม่สบายในการขับขี่นะครับ สำหรับเบาะนั่งผู้ขับขี่นะครับจะเป็นปรับด้วยไฟฟ้านะครับนี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ แล้วก็ปรับเอนได้นะครับปรับเอนได้นะครับ พวงมาลัยนะครับนี่พวงมาลัยเดี๋ยวทำให้ดู นี่พวงมาลัยยกขึ้นยกลงได้นะครับแล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้นะครับเรียกว่าสามารถปรับให้เข้ากับสรีระผู้ขับขี่ได้นะครับ นี่ อ่านะครับ นี่ตัวล็อกอยู่ข้างล่างนะตัวล็อกอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับตัว Luxury Premium ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกล้องตัวนี้นะครับกล้องบันทึกหน้าหลังเลยนะครับทางนี้จะติดเพิ่มมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องที่ใช้ทำงานเกี่ยวกับระบบเรดาร์ต่างๆนะครับรวมถึงกล้องมองรอบคันก็อยู่ข้างหน้าอย่างที่เราพาดูไปแล้วนะครับ ที่บังแดดมีมาให้เรียบร้อยนะครับทั้งสองข้างนะครับคราวนี้ให้มาทั้งสองข้างเลยสำหรับเจ้า Yaris Cross คันนี้นะครับ อ่าตรงนี้ยังใช้แบบดั้งเดิมนะครับก็คือต้องกดเอานะครับยังไม่เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ก็ตรงนี้เสียดายนะครับจริงๆน่าจะให้มาเลยนะครับลดราคาระดับนี้นะครับ หลังคาของรุ่นท็อปนะครับจะเป็น panoramic นะครับ ก็คือเป็นม่านเปิดรับแสงเฉยๆนะครับไม่สามารถเปิดตัวกระจกตัวนี้ได้นะครับ นี่คือหลังคานะครับตัว panoramic นะครับมีม่านด้วยนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ ในส่วนของมือจับนะครับมีมาให้ครบสี่ตำแหน่งเลยนะครับ เนี่ยพอเปิดหลังคาแล้วก็จะดูให้ตัวรถเนี่ยมีความโปร่งโล่งนะครับดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ พอเปิดดูรับแสงแล้วนะครับ นี่คือพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับกว้างขวางใช้ได้อยู่นะนะครับสมตัวอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเล็กเกินเกินไปนะครับ จุดที่เข้ามาครั้งแรกก็คือการนั่งถือว่าตำแหน่งการนั่ง นั่งสบายเพราะว่าเป็นตำแหน่งการนั่งที่ค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงตัวเบาะก็ทั่วๆไปนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือน นั่งแบบสปอร์ตเท่าไหร่นะครับเป็นเบาะทุกใช้งานทั่วๆไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับมีแอร์หลังเพราะเพราะว่าที่ต้องมาตรงนี้เพราะว่าด้านบนมีหลังคานะครับผมว่าผมเดาเองนะ เพราะโตโยต้าเขาจะมีแอร์หลังคาก็มีนะแต่ถ้าที่มาตรงกลางเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เป็น panoramic sunroof นะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็ถือมีมาให้ครบนะข้างหลังนั่งเนี่ยมีช่องเก็บของนี้ด้วยนะครับตัวเบาะตรงนี้สามารถยกลงมาเป็นที่วางแก้วนะครับเป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะครับ ก็กว้างขวางอยู่นะกว้างขวางอยู่นะครับกว้างขวางอยู่ และเมื่อเรานั่งที่เบาะโดยสารด้านหลังนะครับก็นี่นะครับพอเปิดหลังคาเนี่ยที่บอกครับก็จะดูให้โปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือบรรยากาศจากด้านหลังนะครับมองด้านหน้านะครับ อ่า สำหรับเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้นะนี่นะครับพับได้นะ นะครับก็สามารถยาวเลย เพียงแต่ว่าตรงตรงนี้อาจจะไม่ได้เรียบปรื๊ดไปเลยนะแต่ก็สามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนี้ได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับภายในก็จะกว้างขวางประมาณนี้นะครับเวลาเราพับเบาะนะครับ ก็อย่างที่บอกครับจะไม่ราบนะครับจะมีเป็นสองชั้นอยู่อย่างนี้อยู่แต่ก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้เพิ่มขึ้นนะครับ ครับสำหรับฝาท้ายของเจ้า Yaris Cross ตัว Luxury Premium นะครับแค่เรามีรีโมทอยู่กับตัวนะครับเราก็สามารถเตะนะครับ นี่นะครับฝาก็สามารถเปิดได้นะครับหรือเปิดจากรีโมทหรือกดจากท้ายรถก็สามารถใช้งานได้นี่พื้นที่ด้านหลังนะครับพื้นที่หลัง นี่นะครับก็จะมีแผ่นนี้มาให้ด้วยนะครับนี่สามารถเลื่อนปิดได้นะครับปิดได้แล้วก็เปิดมาปั๊บโอ้โห ช่องเก็บของใหญ่มากนะ อ่าแล้วก็อันเนี้ย อันเนี้ยคือสามารถพิงไปข้างหลังได้ด้วยนะปกติมันจะไม่มีที่พักพิงเลยจะต้องมีคนจับไว้ให้หรือต้องหาอะไรมาเกาะไว้นะครับอันนี้ก็คือที่เก็บของนะครับใหญ่มากนะครับใหญ่มากตัวนี้เป็นโฟมนะเป็นโฟมแล้วก็ถ้ามองลึกเข้าไปข้างในนะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ชุดปะชุดช่วยชีวิตเรานะครับในการ service รถเบื้องต้นนะครับตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มีอ่าตรงนี้ก็มีมีช่องเก็บของอีกอ่าเผื่อเราไปเที่ยวเปียกๆอะไรเงี้ยนะครับสามารถเก็บของแยกๆได้นะครับเออนะครับใช้ได้เลยนะครับกว้างขวางนะครับสำหรับเจ้า Yaris Cross ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราพามาดู ห้องเครื่องยนต์นะครับของเจ้า Yaris นะหาแป๊บหนึ่งปึ๊บได้ละครับ ฝาก็น้ำหนักดีนะ คือที่บอกว่าน้ำหนักดีเพราะอะไรรู้ไหม น้ำหนักดีก็คือพวกโครงสร้างแล้วก็ตัวเหล็กเนี่ย หนานะครับหนาถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ไม่เบาจนหวิวจนแบบน่ากลัวนะครับอันนี้คือมีความแข็งแรงนะครับมีความแข็งแรง นี่นะครับนี่ก็คือภายในของห้องเครื่องนะครับ โดย Yaris Cross ทุกรุ่นนะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับโดยให้พละกำลังรวมในการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับกับแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับทำงานพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติโดยการจัดวางอุปกรณ์ก็ถือว่า เรียบร้อยอยู่นะนะครับเรียบร้อยอยู่การเดินสายไฟการเดินท่อต่างๆนะครับก็โอเคเลยตรงนี้อาจจะไม่มีแผ่นปิดมาให้นะตรงนี้มันจะโล่งๆหน่อยนะครับก็ตามสไตล์ของรถประมาณนี้นะครับนี่จะมีโล่งๆหน่อยนะครับซึ่งก็จะมองเห็น จุดต่างๆได้ก็ ถ้าเป็นในมุมของคนที่ชอบ service รถเองนะครับดูแลรถเองก็สามารถที่จะไปเช็ดไปล้างไปถูไปอะไรของเขาได้สะดวกสบายนะครับกว้างขวางนะครับนี่พื้นที่ตรงนี้ก็พอมีให้มือได้ล้วงเข้าไปสามารถ service ได้นะครับนี่ก็คือห้องเครื่องของเจ้า Yaris Cross นะครับ มากันที่ตัวที่สองนะครับก็คือตัวกลางตัวนี้นะครับจะเป็นตัวพรีเมียมนะครับตัวพรีเมียมซึ่งเป็นออปชั่นรองจากรุ่นเมื่อกี้ที่เราพาชมมานะครับ นี่นะครับคือด้านท้ายของรุ่นพรีเมียมนะครับ ก็มีสัญลักษณ์โลโก้ HEV แล้วก็มีไฟท้ายเหมือนกันเลยนะครับ คือไฟท้ายนะครับนี่จะเป็นรูปคล้ายๆลูกศรนะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยว การตกแต่งตัวนี้ก็จะ แตกต่างกันนะครับเช่นตรงหลังคาตรงนี้นะครับตัวท็อปก็จะเป็นสีดำนะครับให้กลืนไปกับหลังคาพาโนรามิกนะครับจะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวกลางเนี่ยจะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ สำหรับในรุ่นพรีเมียมนี่นะครับก็จะไม่มีกล้องมองรอบคันนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับ อ่านะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆก็เป็นเซ็นเซอร์ธรรมดานะครับ นี่นะครับไม่มีไม่มีกล้องนะไม่มีกล้องครับ แต่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมาให้ใช้งานได้นะครับ ตัวปัดน้ำฝนหลังก็มีมาให้นะครับ สำหรับตัวกลางนะครับจะไม่มีกล้องมองรอบคันมาให้นะแต่จะมีตัว blind spot มาให้นะครับซึ่งตัวล่างก็จะไม่มีนะนี่ตรงนี้จะมีมาให้ทั้งกระจกสองข้างเลยนะครับ สังเกตจากภายนอกอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องล้อนะครับลายล้อตัวนี้จะแตกต่างจากตัวท็อปแต่ลายล้อจะเป็นตัวเดียวกับตัว Smart ตัวเริ่มต้นแต่สีการทำสีล้อจะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับซุ้มล้อเนี่ย รุ่นพรีเมียมเขาก็บุมาให้นะนะครับไม่ใช่เฉพาะตัวท็อปนะตัวพรีเมียมเขาก็บุมาให้นะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับฝาท้ายของเจ้าตัวกลางกับตัวรองอย่างที่บอกครับ เราสามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเท่านั้นนะครับไม่สามารถเตะหรือเป็นไฟฟ้าได้เพราะว่ามีเฉพาะในรุ่นท็อป เปิดปุ๊บก็จะมีเสียงเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่ เราต้องยกขึ้นมานะครับก็จะเป็นโช้ค มาให้นะครับภายในก็เหมือนกันตรงนี้เหมือนกันมีไอตัวปิดมาให้ด้วยในตัวนี้นะครับ ครับและนี่ก็คือตัวภายในของเจ้าพรีเมียมก็คือรุ่นกลางนะครับ รุ่นกลางนะครับ เข้ามาเนี่ยจะสังเกตไหมครับว่าตัวโทนสีเบาะจะไม่เหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาๆดำๆทั้งตัวเลยตัวนั้นเขาจะเป็นสี ออกเป็น two-tone นะครับ ก็ภายในต่างๆเบาะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนี่เลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้นะครับ ปรับได้นะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันนะครับ บรรยากาศภายในเหมือนตัวท็อปเลยนะครับตัว นี่ พวงมาลัยก็ปรับได้เข้าออกนะครับบนล่างนะครับสามารถปรับให้เข้ากับสรีระเราได้นะครับก็ เรียกว่าไม่แตกต่างนะครับ ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเองแผงประตูข้างต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับหน้าจงหน้าจอฟังก์ชัน ใกล้เคียงกันตัวนี้จะมี blind spot มาให้นะครับแต่ไม่มีกล้องมองรอบคันเหมือนตัวท็อปนะครับกล้องมองหน้ามีมาให้นะครับอ่านะครับตรงนี้ก็ยังเหมือนกันอยู่นะครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวท็อปไม่มีตัวล่างก็ ไม่มีนะครับเอาง่ายๆนะครับ สำหรับภายในนะครับ ก็ อุปกรณ์ออปชั่นจะคล้ายๆกันนะครับแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ที่ชัดเจนก็คือตัวสีเบาะ สีเบาะจะต่างกันตัวนั้นจะเป็น two-tone นะครับตัวนี้จะเป็นสี สีเทาไปเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวทั้งตัวเลยนะครับ และก็ที่สำคัญคือนี่ครับด้านบน ไม่มี panoramic นะครับตัวนี้ สองตัวล่างจะไม่มี panoramic จะไม่มีหลังคาซันรูฟนะครับ วัสดุต่างๆนะครับ อ่า เป็นบุนุ่มเหมือนกันนะแต่คนละสีแค่นั้นเองนะครับเป็นคนละสีแค่นั้นเองตรงนี้ก็ยังเป็นดำเงาเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ ออปชั่น Pioneer ไม่มีนะครับ ในส่วนออปชั่นหลักๆของเจ้าพรีเมียมก็จะได้มาพอสมควรแล้วนะครับ นี่มี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะครับสามารถใช้งานได้นะครับซึ่งตัวนี้จะมีที่ตัวกลางแล้วก็ตัวท็อปนะครับตัวล่างจะไม่มีแล้วก็ตัวปุ่มปรับเนี่ย จะค่อนข้างมาเต็มอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะมีมาเต็มไม่มีช่องว่างเลยนะครับ และสำหรับตัว เจ้า Yaris Cross นะครับก็จะมีตัว พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนะครับมีมาให้ด้วยสบายใจกันได้นะครับเป็นออปชันที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานไปแล้วนะครับ สำหรับตำแหน่งของแบตเตอรี่นะครับในรถไฮบริดโตโยต้าใน Yaris Cross เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ที่นั่งใต้ที่นั่งเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่จะสังเกตได้นี่ครับ เป็นช่องที่ใช้สำหรับระบายอากาศก็คือเอาลมเย็นเข้าไปนะครับไปช่วยระบายอากาศ ของแบตนะครับ ก็ติดตั้งสูงไม่ได้อยู่นอกตัวรถนะอยู่ในตัวรถนี่แหละนะครับ สำหรับห้องโดยสารของเจ้าพรีเมียมตัวกลางนี่นะครับก็ การนั่งต่างๆก็คล้ายคลึงกันเบาะสูงนั่งสบายนะครับเบาะค่อนข้างสูงนะครับเห็นไหมครับแต่ช่วงว่างเนี่ยผมที่ผมปรับปรับเบาะไว้นะ จุดแตกต่างที่ความรู้สึกในการนั่งด้านหลังนะที่ความรู้สึกก็คือพอไม่มีหลังคา panoramic มาเนี่ยไม่มีกระจกตัวม่านเปิดได้เนี่ย เราจะรู้สึกว่าความดำของราคาข้างบนเนี่ยมันจะออกทึบๆทำให้เรารู้สึกว่าไม่โปร่งโล่งสบายเหมือนตัวท็อปเขานะครับแค่นั้นเองส่วนอื่นเหมือนกันหมดเลยนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ มีเหมือนกันหมดเลยเบาะพับได้เหมือนกันอะไรเหมือนกันหมดเลยมีที่เก็บของมาให้เรียบร้อยช่องแอร์ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ แตกต่างที่โทนสีซึ่งตัวนั้นอาจจะดูสว่างกว่านะครับ เมื่อมองไปข้างหน้าเนี่ยครับมันจะออกแนวทึบๆหน่อยแต่ก็จริงๆแล้วความกว้างขวางเขาเท่ากันเลยนะครับเมื่อเรามานั่งด้านหลังนะครับ ด้วยโทนสีดำแค่นั้นเองสีดำแล้วก็ไม่มีกระจกข้างบนทำให้ตัวรถดูแบบไม่โปร่งเท่าตัว Luxury Premium นะครับ มากันในส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้คือตัวเริ่มต้นคือรุ่น Smart นะครับก็ออปชันหลักๆก็จะคล้ายๆกันนะครับจะแตกต่างที่ด้านนอกที่มองเห็นชัดๆนะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ครับซึ่งตัว Smart ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับชุดแต่ง Urban Sport นะครับก็คือมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็สปอยเลอร์ตัวนี้ให้นะครับเพิ่มเติมขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทที่ต้องจ่ายเพิ่ม รูปร่างหน้าตาก็คล้ายคลึงกันนะครับไฟหน้าก็คล้ายๆกันนะครับจะต่างกันที่ลูกเล่นแค่นั้นเองนะครับกับตัวท็อปนะครับ มีสปอตไลท์มาให้ด้วย กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นสีด้านๆนะครับรุ่นอื่นก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีกล้องนะไม่มีกล้องนะครับไม่มีกล้องตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่มองเห็นก็คืออย่างที่บอกครับนี่คือล้ออัลลอยนะครับ เป็นสิบเจ็ดนิ้วนะครับเป็นลายคล้ายๆกับรุ่นกลางแต่ไม่มีการทำสีตรงนี้นะครับไม่มีการทำสีตรงนี้มาพร้อมยางโยโกฮาม่าเหมือนกันนะครับ อ่านะครับ ในรุ่น Smart เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็เห็นว่าเนี่ยไม่มีกล้องมองรอบคันไม่มีนะครับไม่มีกล้องนะครับแล้วก็ตัวหลังคาเป็นหลังคาธรรมดา หลังคาธรรมดาแล้วก็ไม่มีตัว rack หลังคาตรงนี้มาให้นะครับไม่มีมาให้นะครับ รูปทรงตัวถัง body เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ อ่านะครับไฟทงไฟท้ายเหมือนกันนะครับไฟท้ายเหมือนกันนะครับ มีสัญลักษณ์ HEV นะครับ ตัวสปอยเลอร์หลังก็มีมาให้เหมือนกันนะครับแล้วก็พร้อมไฟเบรกนะครับครีบฉลามก็มีมาให้เลยนะครับ อ่านะครับ ก็ถ้าเป็นรถใช้งานนะจริงๆแล้วรุ่นเริ่มต้นก็ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเกลียดนะครับเพราะว่า ถามว่าถ้าเราใช้งานอ่ะจริงๆแล้วก็คือการขับรถนะครับการขับรถ การโดยสารการขนสัมภาระก็ถือว่า น่าจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า Yaris Cross ตัว Smart ตัวเริ่มต้นตัวนี้ครับ ภายในนะครับแอร์หลังมีมาให้นะเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับ งานต่างๆก็จะดูแบบว่า soft ๆลงมานะครับเรียกว่าเป็นรุ่นประหยัดนะครับรุ่นประหยัดก็การตกแต่งต่างๆฟังก์ชันตรงนี้เกี่ยวกับระบบความควบคุมการขับขี่ช่วยขับขี่จะมีมา แบบประหยัดนะครับเรียกว่ามีมายังไม่ครบเท่าตัวท็อปนะครับนี่นะครับคอนโซลต่างๆก็จะรูปทรงหลักๆจะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ วัสดุต่างๆคล้ายๆกันนะนี่อันนี้ก็ไม่มีปุ่มต่างๆหายหมดเลยนะครับ วัสดุต่างๆก็ยังดูโอเคอยู่นะนี่ยังนุ่มอยู่นะยังนุ่มอยู่นี่ก็ยังนุ่มอยู่อ่าแผงประตูเนี่ยเป็นบุนุ่มเหมือนกันแต่การตกแต่งตรงนี้จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับไม่ใช่ดำเงาเหมือนตัวกลางกับตัวท็อปเขานะครับ อ่าก็เรียกว่า จ่ายตามราคานะครับได้ความสวยงามความ หรูหราตามราคานะครับตัวเบาะก็เป็นตัวเบาะแบบธรรมดานะครับเป็นเบาะธรรมดาปรับมือนะครับ อ่า นี่นะครับฝาหลังของตัว Smart นะครับก็จะเป็นแบบ อ่าต้องเปิดขึ้นนะครับต้องเปิดขึ้นเพราะว่าเป็น แบบโช้คนะครับเป็นโช้คต้องใช้แรงใช้แรงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะไม่มีตัวปิดหลังมาให้นะครับ แต่ตรงนี้ก็มีเหมือนกันกว้างขวางเหมือนกันใช้งานเหมือนกันนะครับมีกล่องเก็บของเยอะแยะเบาะก็สามารถพับได้นะครับพับได้นะครับสามารถปรับปรับได้นะครับกว้างขวางไม่แตกต่างกันนะครับ ครับมาที่ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista นะครับที่จะมาพร้อมกับชิ้นนี้นะครับสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะครับแล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับนี่นะครับพร้อมกับโลโก้ Modellista นะครับที่แสดงความเป็นที่เราว่าเราใส่ชุดแต่งชุดนี้เข้าไปนะครับ ก็สามารถเพิ่มเงินได้ในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทพร้อมการรับประกันนะครับ
โดยทาง Toyota นะครับเปิดตัวรุ่น HEV Smart นะครับในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและรุ่นกลางนะครับ HEV Premium นะครับเปิดราคามาที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนในรุ่นท็อปนะครับ HEV Premium Luxury นะครับเปิดราคามาที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นอกจากนี้นะครับยังมีแคมเปญโปรโมชั่นนะครับอาทิเช่นดาวน้อยนะครับผ่อนนานดอกเบี้ยถูกนะครับซึ่งสามารถติดต่อได้ที่โชว์รูมโตโยต้านะครับ และก็สามารถรับรถได้ในวันที่ หก ตุลาคมเป็นต้นไปครับ
ครับสำหรับเจ้า Yaris Cross ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ทาง Toyota ทำออกมา เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับด้วยเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งจุดห้า และเป็นไฮบริดด้วยนะครับไซส์รถที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้ประกอบเมืองไทยนะประกอบบ้านเราไม่ใช่ประกอบอินโดนะเพราะฉะนั้นงานประกอบวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเนียนตากว่ารถที่มาจากอินโดนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Yaris Cross นะครับ